สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้รับมอบ เก้าพัน โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน จากบริษัทมาร์คลินฟาร์ม ซึ่งเดินทางมาตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ และมาส่ง เก้าพัน พักไว้ที่ศูนย์พัก เก้าพัน โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท เก้าพัน รอบนี้จำนวน ห้าพัน ต้น โดยรถขนส่งของทีมงานพี่นพดลทรายมูล ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทมาร์คลินฟาร์ม โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน กล้าพันธุ์ทุกต้นออกมาจากต้นพ่อต้นแม่เดิม อายุไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบ ปี เป็นกล้าพันธุ์รุ่นที่หนึ่ง ไม่ใช่รุ่นสอง รุ่นสาม รุ่นสี่ คือไม่ใช่รุ่นลูก รุ่นหลาน รุ่นเหลน ไม่กลายพันธุ์ บริษัทมาร์คลินฟาร์ม และ เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดจะส่งเสริมปลูกโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน รุ่นที่หนึ่งเท่านั้น และกล้าพันธุ์ทุกต้นออกมาจากศูนย์เพาะกล้าพันธุ์ของบริษัทมาร์คลินฟาร์ม ที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เท่านั้น จะไม่มีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์ตามต่างจังหวัดหรือที่ใดเลย กล้าพันธุ์ทุกต้นต้องออกมาจากศูนย์เพาะกล้าของบริษัทมาร์คลินฟาร์มจำกัดของท่านรองศาสตราจารย์ดรสันอาจารย์กนกเกตและอองศรีเจ้าของสายพันธุ์เท่านั้นนะครับ กล้าพันธุ์รอบนี้ที่มาต้นโตแข็งแรงสมบูรณ์ ส่วนสูงเฉลี่ย เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ บางต้นสูงถึง แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนก็มีนะครับ แต่สูงเฉลี่ยโดยทั่วไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตร กล้าพันธุ์อวบโตแข็งแรงสมบูรณ์ดีมากนะครับ นี่ครับเป็นกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน นี่ฮะ ก็จะให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพรวมโดยทั่วไปนะครับ กล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน จากบริษัทมาร์คลินฟาร์มนำส่งให้บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด นำมาพักไว้ที่ศูนย์พักกล้าพันธุ์อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท มีกระแสโกโก้ที่ออกมาในระยะ สองสาม เดือนที่ผ่านมา หรือตั้งแต่ปี หกห้า ที่ผ่านมา เพจต่างๆนำข้อมูลของเกษตรกรบางคนที่บอกว่าบริษัทที่ส่งเสริมปลูกโกโก้หลอกขายกล้าพันธุ์และไม่รับซื้อผลผลิตนำส่งมาให้บริษัท เจ พี วาย ข้อมูลต่างๆนั้นเขาไม่ได้ลงรายละเอียด เราก็ถามไปว่าเพจที่มาลงนั้น เขาไม่ระบุที่สายพันธุ์ เขาไม่ได้ระบุที่บริษัทที่ส่งเสริม เพราะฉะนั้นเป็นการพูดรวมว่าปลูกแล้วไม่มีที่ขายบริษัทหลอกขายกล้าพันธุ์ ก็อยากนำเรียนชี้แจงให้พี่น้องเกษตรกร ถามย้อนกลับไปว่าคนที่นำข้อมูลมาพูดนั้น ให้ระบุด้วยว่าเป็นโกโก้สายพันธุ์อะไร และเป็นบริษัทอะไรที่ส่งเสริมปลูก แล้วไม่รับซื้อผลผลิต ต้องลงรายละเอียดให้ชัดเจน และถามย้อนกลับไปว่า พี่น้องเกษตรกรที่คิดจะปลูกโกโก้ แล้วไปฟังข้อมูลจากคนบางคนที่ไม่รู้ข้อมูลเรื่องโกโก้สายพันธุ์ I M วัน ไม่รู้ข้อมูลของท่านเจ้าของสายพันธุ์ ผู้วิจัยสายพันธุ์คือท่านรองศาสตราจารย์ดรสันละอองศรีจากมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ ไม่มีข้อมูลในเรื่องสายพันธุ์โกโก้ I M วัน ไม่รู้ข้อมูลของมาร์คลินฟาร์มจำกัด ไม่รู้ข้อมูลของบริษัทมาร์คลินช็อกโกแลตว่าเปิดมาเพื่อส่งเสริมปลูกโกโก้และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นั้นนำผลผลิตไปขายที่ไหนขายให้ใครนำผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปแล้วส่งตลาดที่ไหน ไม่รู้ข้อมูลความเป็นจริง และไม่รู้ข้อมูลความเป็นจริงว่าบริษัทมาร์คลินฟาร์มส่งเสริมปลูกในจำนวนหกล้านห้าแสนต้น คิดเป็นไร่ก็ประมาณ สี่หมื่น ไร่ เท่านั้น ไร่ละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต้น เพราะฉะนั้นไม่ล้นตลาดแน่นอน มาร์คลินฟาร์มส่งเสริมปลูกโดยบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดเป็นบริษัทเครือข่ายของมาร์คลินฟาร์ม มาร์คลินช็อกโกแลต ดังนั้นจึงนำเรียนชี้แจงให้พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบข้อมูลที่เป็นจริง เรานำข้อมูลที่เป็นจริง ชี้แจงให้พี่น้องเกษตรกรให้รับทราบข้อมูล ดังนั้นแล้วพี่น้องเกษตรกรควรคิดวิเคราะห์ให้รอบคอบรอบด้านก่อนตัดสินใจปลูกโกโก้ และควรวิเคราะห์ให้ชัดเจนศึกษาให้รอบคอบรอบด้าน ว่าโกโก้สายพันธุ์ I M วัน เป็นอย่างไร บริษัทมาร์คลินฟาร์มเป็นอย่างไร บริษัทมาร์คลินช็อกโกแลตเป็นอย่างไร เจ้าของสายพันธุ์เป็นอย่างไร เป็นผู้วิจัยสายพันธุ์ เขามีในเรื่องของคนที่อยู่ในงานวิจัยโกโก้สายพันธุ์ I M วัน คือท่านรองศาสตราจารย์ดรสันละอองศรีเป็นผู้วิจัยสายพันธุ์ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องโกโก้ ได้รับการแต่งตั้งจากกรมวิชาการกระทรวงเกษตร และโกโก้สายพันธุ์ I M วัน ได้รับขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชจากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ คิดจะปลูกโกโก้ขอให้คิดวิเคราะห์ให้รอบคอบรอบด้านก่อนตัดสินใจ โกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจ ปลูกครั้งเดียวให้ผลผลิตยาวนาน ห้าสิบถึงหกสิบ ปี เก็บเกี่ยวผลผลิตทุกเดือนหลังการปลูกในปีที่ สองถึงสาม มีรายได้ทุกเดือนมั่นคงยั่งยืน โกโก้ ความสำคัญของโกโก้ ในอุตสาหกรรมแปรรูปได้หลายอย่าง เช่น อุตสาหกรรมช็อกโกแลต อุตสาหกรรม ลูกอมลูกกวาดรสช็อกโกแลต อุตสาหกรรมเบเกอรี่ อุตสาหกรรมไอศครีมรสช็อกโกแลต อุตสาหกรรม ยา อุตสาหกรรมยาสูบ อุตสาหกรรมเครื่องสำอาง เพราะฉะนั้น โกโก้มีความสำคัญ เพราะโกโก้แปรรูปได้ หกเจ็ด อย่าง คนกินตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่ คนกินทั่วโลก และโกโก้ที่ตลาดต้องการ และคุณสมบัติตรงกับความต้องการของตลาด ก็คือโกโก้หอมสายพันธุ์ I M วัน โกโก้สายพันธุ์ I M วัน เป็นโกโก้หอม เพราะฉะนั้นนำเรียนชี้แจงพี่น้องเกษตรกรให้เข้าใจว่าโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจและสายพันธุ์ที่ควรปลูก ก็คือสายพันธุ์ I M วัน ที่มีโรงงานแปรรูปที่ชัดเจน มีตลาด รองรับที่ชัดเจน ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรไว้นะครับ ถ้าจะรับกล้าพันธุ์ โกโก้สายพันธุ์ I M วัน รอบนี้สามารถแจ้งมาได้กับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ดรพัฒน์โกโก้ ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ